สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้ก็วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะฮอกก็ว่างฮอกก็ว่างพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาพ้อกันหลายมื้อคือฮอดคือฮอดอยู่ค่ะมื้อนี้ก็มาคุยกับลูกสาวเนาะเพิ่นมีคำเว้าสิมาบอกให้ฟังเนาะอิหยังก็คำคำตรงข้ามบ่หรือคำหยังก็
คำตลก
คำตลกคำตรงข้ามไหมคุณครูว่านั่น
<laughs> น่าจะแม่น
น่าจะแม่นอิหยังก็เพิ่นว่า
เออ
อืม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเมื่อวานนี้ มีชายชราคนหนึ่งอายุสิบแปดปี เดินเข้าไปในป่าอันมืดมิดแต่ว่าสว่างสดใส เขาเดินไปเดินมาเจอเพื่อนหลายคนแต่เจอคนเดียว เจอเดียว
นี่หยังนี่ล่ะเขาว่าคำตรงข้ามค่ะก็มีอันอีกคำเว้าหนึ่งเนาะมีก่อนอีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิเว้าให้ฟังนะน้องเฟซเนาะอ่ะ
เอ๊ะ ลงเรือน้อยลำใหญ่ๆ ไปคนเดียวกับผู้สาวพกปืนสั้นอันยาวๆ ขี่ม้าขาวตัวดำๆ เดี๋ยวเดียว
ขี่ม้าขาวมันโตดำๆเนี่ยนะ <laughs>
<laughs> ครูสอนไง
ครูสอนครูใด
ครูอรนงค์
อืมคุณครูประจำชั้น
แมงแก้ว
ตอนนี้ชั้นอะไรคะ
ปสามค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนบ้านหนองเม็ก
อืม <laughs> อะอิหยังละรับปุ่มเอ้ย
ร้องเพลงเล่น
<coughs> ร้องเพลงเล่นๆซื่อๆมื้อนี้พาตัวแสบมาเลี้ยงควายนำพี่น้องผู้ซอยผู้ซอย <laughs>
เนอะตัวแซมไม่ใช่ตัวแซม
ชื่อหยังซั้น
นี่ชื่อเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กน้องเฟซบุ๊กค่ะเหนื่อยพอได้อันนี้พี่น้องพอบ่เงียบอืมมาเลี้ยงผู้เดียวก็เหงาพาเพิ่นมานำแหน่ก็ไคแหน่นิดหนึ่งพอได้ลัดควายซอยเล็กๆน้อยๆอืมไผก็บ่มีอยู่อืม <laughs> พู้นน้ำตาโอ๊ยเดี๋ยวมื้อหน้าพู้นเพิ่นไปเล่นน้ำพี่น้องอู้ยม่วนคักพู้นพู้นเล่นกะยอกกะแยกอยู่พู้นอ้ออ้อเพิ่นม่วนม่วนพู้นพู้นโอ๊ย
อ่ะ
อืม
คือตัวไหนอ่ะ
หือ
ตัวไหนเมื่อกี้นะตัว
ก็ตัวน้อยถ่ายมันถ่ายไกลเนาะ
ปิ้วต่อไปอย่างนี้
มันก็ตัวน้อยตั่ว
ต่อไปอย่างนี้
ต่อไปอิหยังก็ควายบ่เคยเห็นบ่ควาย
แม่นว่าเคยเห็นแล้วก็เลย
เหรออืมไม่เคยเห็นตรงไหนเอาปากกามาวง
ไม่เคยเห็นทุกตัวไม่มีที่จะวง
เหรอ
จริง
อืม
หืมแป๊บนึงนะมันกำลังโหลดอยู่ว่าเสียเบอร์